มาใกล้ๆนี่มาใกล้ๆนี่มาดูกุ้ง้
โอ ยเดี๋ยวก็ถ่ายเดี๋ยวก็ขยับไปอ่ะ
ดูนะว่าเราจะได้ตัวใหญ่หรือตัวเล็ก โอ้ยมันโดด เดี๋ยวหาตัวใหญ่ก่อนนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่โอ้โห
โหเมื่อไหร่จะได้ถึงโลนั่น
ไม่รู้ดิ เขาตักกันยังไงวะ
ตักเอาที ตักเอาทีเยอะดินู่นไปกองอยู่ตรงนู้นเยอะมากเลย
เขาต้อง
นู่นนู่นเอาไปตรงนู้นแหละไปไป
นี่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  มือใหม่มือใหม่มือใหม่
ตัวใหญ่ไหมไหนดูหน่อย
กุ้งเขาตายหมด
ดูหน่อย เออกุ้งสดมาก
เอาอีกไหมนี่รอก่อนนะ
กิโลละ
เอามานี่มานี่ ตังค์กันครับ
ขีดไปใส่ฮะไม่มี
อันนี้สุกแล้วจานมาใส่
เดี๋ยวแป๊บนึง ยังไม่เหลืองเลย
โอ้ยเหลืองจน